สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Harry Brown ซึ่งเป็นเรื่องราวของทหารนักฆ่าคนหนึ่งที่เขานั้นถึงวัยที่ต้องเกษียณแล้ว เขาได้หาที่อยู่ที่เขาจะสามารถใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุขได้ห่างไกลสงครามห่างไกลจากการฆ่า แต่แล้วก็ได้มีกลุ่มนักเลงประจำเมือง พวกมันได้เข้ามาแหย่เขาจนเขานั้นต้องปลุกสัญชาตญาณปลุกการเป็นนักฆ่าของเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง การฆ่าระหว่างหนึ่งคนกับหนึ่งแก๊งจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่แก๊งวัยรุ่นแก๊งหนึ่ง ซึ่งพวกเขามีความคึกคะนองเป็นอย่างมาก และตอนนี้พวกเขากำลังทำการรับน้องใหม่อยู่ โดยการให้น้องใหม่คนนี้เสพยาแล้วก็ถือปืนพร้อมกับบอกว่า ถ้านายถือปืนนี้นายคือแก๊งพวกเราแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นแก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้ก็ได้ออกไปขับรถเล่นกัน โดยมีชายสองคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ไป และพวกมันก็ได้เจอคุณแม่ลูกหนึ่งอยู่คนหนึ่ง พวกมันจึงได้จะแกล้งเธอ โดยการที่ขับรถวนเธอและก็ยิงปืนใส่เธอไปเรื่อยๆ แต่แล้วกระสุนมันโดนพลาดไปโดนคุณแม่ลูกหนึ่งคนนี้จริงๆ จนทำให้เธอนั้นเสียชีวิต เมื่อพวกมันเห็นว่าสถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้ว จึงรีบขับรถหนีไป แต่พวกมันก็ขับรถไม่มองทางจนโดนรถชน จากนั้นหนังก็ตัดภาพไป หนังได้ตัดภาพมาที่แฮร์รี่บราวน์หรือว่าพระเอกของเรา เขากำลังนอนฟังวิทยุอยู่ วิทยุได้ออกข่าวว่ามีหญิงสาวคุณแม่ลูกหนึ่งคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแครินดอย เธอถูกสังหารลงต่อหน้าลูกชายอายุสองขวบ โดยการฆ่าครั้งนี้ตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นการฆ่าแบบสุ่มจากวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ไม่มีความแค้นเคืองอะไรกันทั้งนั้น เพียงแค่พวกมันนึกคะนองแล้วก็ฆ่าคน เมื่อแฮร์รี่ฟังรายงานข่าวแล้วเขาก็ได้ลุกขึ้นจากเตียง ทำอาหารกินและก็ล้างจาน ดูภายนอกเขาก็เหมือนจะเป็นคุณตาใจดีคนหนึ่งและอาศัยอยู่ภายในอพาร์ตเมนต์คนเดียว เมื่อทานอาหารทำความสะอาดล้างจานเสร็จ เขาก็ได้แต่งตัวเพื่อออกไปข้างนอก แฮร์รี่ได้มาที่โรงพยาบาลเพื่อมาเยี่ยมเคสซึ่งเป็นภรรยาของเขาตอนนี้เธอเป็นผู้ป่วยติดเตียงและดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยรู้สึกตัวแล้ว และเมื่อเยี่ยมเธอเสร็จ แฮร์รี่จึงได้มาที่ร้านเหล้า จากนั้นเพื่อนของแฮร์รี่ที่มีชื่อว่าเลนก็ได้เดินเข้ามาหาเขาและมาถามเรื่องอาการของเคส ซึ่งแฮร์รี่ก็ตอบไปตามตรง แต่เลนนั้นก็พยายามที่จะปลอบใจแฮร์รี่ว่าเธอนั้นคงไม่เป็นอะไรหรอก และก็ได้มีวัยรุ่นสองคนเดินเข้ามาขายยากันภายในร้านแห่งนี้ ซึ่งเลนก็ได้บอกว่าเดี๋ยวนี้น่ะมันขายกันกลางวันแสกๆแบบนี้แล้ว และยังบอกเจ้าของร้านแห่งนี้น่ะก็ยังรับสินบนจากพวกมันอีกด้วย แต่แฮร์รี่ก็ได้บอกกับเลนว่าต่อให้เราพูดไปก็ไม่ได้อะไรหรอก เลนจึงได้หยุดพูด และเมื่อถึงตอนกลางคืนในขณะที่แฮร์รี่นั้นกำลังจะนอน บ้านฝั่งตรงข้ามอพาร์ตเมนต์ของเขา เสียงสัญญาณรถกันขโมยก็ได้ดังขึ้น นั่นก็เพราะว่ามีกลุ่มเด็กวัยรุ่นไปงัดรถของบ้านหลังนั้น เจ้าของบ้านพยายามที่จะออกมาห้ามพวกเขา แต่แฮร์รี่ก็ได้ตะโกนบอกเจ้าของบ้านว่าให้กลับไปอย่าออกมา แต่เจ้าของบ้านก็ไม่ฟัง เขาออกมาห้ามเด็กพวกนี้ไม่ให้ทำร้ายรถของเขา แต่แล้วกลุ่มเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้กลับรุมกระทืบเขาจนเละ และพวกมันก็ได้หนีไปหน้าตาเฉย เมื่อแฮร์รี่เห็นว่าสถานการณ์นั้นเริ่มจะเคลียร์แล้ว เขาจึงได้เข้านอน แต่เขาก็ต้องได้รับสายโทรศัพท์สายหนึ่งจากทางโรงพยาบาลแจ้งข่าวร้ายเรื่องเคสกับเขา เขาจึงได้รีบไปที่โรงพยาบาล ซึ่งเขาก็เห็นว่าเคสนั้นไม่ได้นอนอยู่ที่เตียงแล้ว วันต่อมาเขาจึงได้ไปไหว้หลุมศพของเคส และเลนจึงได้เดินเข้ามาปลอบใจ และทั้งคู่จึงได้ไปร้านเหล้าร้านเดิม และไปเล่าเรื่องความหลังว่าทางแฮร์รี่และเคสนั้นเจอกันได้ยังไง แฮร์รี่เล่าให้เลนฟังว่าทั้งคู่นั้นเจอกันตอนที่แฮร์รี่นั้นเป็นนาวิก แถมในช่วงนั้นแฮร์รี่ยังเคยได้เหรียญกล้าหาญอีกด้วย เลนจึงได้ถามแฮร์รี่ว่าแล้วแฮร์รี่น่ะเคยฆ่าใครหรือเปล่า ซึ่งแฮร์รี่ก็ขอร้องเลนว่าอย่าถามแบบนี้เลย เขานั้นละทิ้งตัวตนของเขาไปนานแล้ว เขานั้นทำเพื่อเคสและเขาก็ทำได้ จากนั้นเลนจึงได้ลุกเข้าไปเข้าห้องน้ำ ส่วนแฮร์รี่ก็ได้เดินตามไป และเลนก็ได้พูดกับแฮร์รี่ว่า ตอนนี้เลนน่ะโดนพวกกลุ่มวัยรุ่นตามรังควาน ทั้งเอาขี้หมามาใส่ตู้จดหมาย ถุยน้ำลายใส่หน้าเขา ด่าเขาสารพัด ตอนนี้เขาทนไม่ได้อีกต่อไปแล้ว และเขาก็ได้ควักมีดออกมาจากเสื้อ ซึ่งแฮร์รี่ก็พยายามห้ามเลนว่าอย่าทำแบบนี้เลยไปแจ้งตำรวจ แต่เลนก็บอกว่าเขาแจ้งตำรวจไปแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้น จากนั้นเขาก็ได้รีบวิ่งออกไปจากร้าน เลนได้กลับมาที่ห้องของเขาและเขาก็ได้นอนพัก แต่แล้วอยู่ๆก็ได้มีควันลอยเข้ามาภายในห้องของเขา นั่นก็เป็นฝีมือพวกวัยรุ่นอีกแล้ว พวกมันได้มาสุมควันเพื่อก่อกวนเลน เลนจึงได้วิ่งไปที่ระเบียงและก็ตะโกนด่าพวกมัน และเช้าวันต่อมาก็ได้มีเจ้าหน้าที่สืบสวนสองคนมาหาพระเอก เธอได้แนะนำตัวว่าเธอเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนที่มีชื่อว่าแฟรนตัน และผู้ช่วยของเธอมีชื่อว่าจ่าฮิสค็อก แฟรนตันและฮิสค็อกได้มาแจ้งกับแฮร์รี่ว่า ตอนนี้เลนนั้นเสียชีวิตแล้ว เขาโดนพบศพนอนอยู่ข้างถนน ส่วนคนร้ายตอนนี้พวกเขากำลังสืบสวนอยู่ เมื่อเขาแจ้งข่าวเสร็จพวกเขาก็ได้ออกไป จากนั้นแฟรนตันและฮิสค็อกก็ได้นำกำลังไปจับเด็กคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโนเอล เด็กคนนี้เป็นหัวหน้าแก๊งอันธพาล ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเมื่อเห็นว่าโนเอลน่ะโดนตำรวจจับ พวกเขาก็ได้รุมสาปแช่งโนเอล ว่าโนเอลน่ะให้ไปอยู่ในคุกตลอดชีวิตไปเลยอย่าให้ออกมา เพราะมันน่ะหนักแผ่นดิน และเมื่อพวกเขาจับโนเอลและลูกน้องของโนเอลไปสืบสวน ว่าพวกเขาเป็นคนที่ฆ่าเลนใช่ไหม แต่พวกเขาก็ได้ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขานั้นไม่รู้เรื่องและ no comment ฮิสค็อกจึงได้ข่มขู่โนเอลไปว่าถ้าไม่ยอมบอกแล้วก็จะจับเข้าคุกเหมือนพ่อ แต่โนเอลกลับสวนกับฮิสค็อกไปว่าพ่อของโนเอลน่ะเป็นนักเลงใหญ่แถวนั้นและคุมแถวนั้น ตำรวจน่ะกลัวพ่อของเขาจะตาย และตอนที่พ่อของเขาเข้าคุกฮิสค็อกต้องส่งตำรวจมาถึงหกคนถึงจับพ่อของเขาได้ และตอนนี้พ่อของเขาก็ยังอยู่ และคนที่เป็นตัวแทนพ่อของเขานั่นก็คือเขาโนเอลนั่นเอง ตอนนี้ทุกคนนั้นปฏิบัติเหมือนโนเอลเหมือนเป็นพ่อของโนเอล เขานั้นมีอำนาจเขานั้นยิ่งใหญ่ทางด้านแฟรนตันก็พยายามจะสืบสวนว่าโนเอลน่ะเป็นคนฆ่าเลนใช่ไหม แต่โนเอลก็ได้พูดกวนโอ้ยแฟรนตันไป จนเมื่อคุยต่อไปก็ไม่ได้อะไร แฟรนตันและฮิสค็อกจึงได้เดินออกไปจากห้องสอบสวน ส่วนโนเอลก็ได้ทำหน้าเหมือนตัวเองนั้นเป็นผู้ชนะ ตัดภาพกลับมาที่ในฝั่งของแฮร์รี่ ตอนนี้แฮร์รี่นั้นเสียใจมากที่เพื่อนเพียงคนเดียวของเขานั้นได้เสียชีวิตลง และเขาก็ได้มาที่ร้านเหล้าแห่งเดิมเพื่อมากินเหล้าอย่างหนัก ตอนนี้เจ้าของร้านได้เตือนเขาว่าให้แฮร์รี่น่ะหยุดดื่มได้แล้วเพราะเขาไม่เคยเห็นแฮร์รี่ดื่มหนักขนาดนี้เลย แฮร์รี่จึงได้จ่ายเงินและกำลังจะออกไปจากร้านแห่งนี้ แต่ก็ได้มีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่ยืนกินเหล้าอยู่ เห็นเงินของแฮร์รี่นั้นมันเยอะมากๆภายในกระเป๋า และแฮร์รี่ก็ได้เดินออกจากร้าน ซึ่งเด็กคนนี้ก็ได้เดินตามแฮร์รี่มา และชายคนนี้ก็มีชื่อว่าดีน ดีนนั้นได้เอามีดจี้แฮร์รี่เพื่อข่มขู่เอาเงิน เมื่อดีนเห็นว่าแฮร์รี่นั้นไม่ยอมให้เงินสักที เขาจึงจะลงมือเอามีดนั้นไปแทงแฮร์รี่ แต่แฮร์รี่ก็ได้ขัดขืน จนทำให้ดีนนั้นพลาดเอามีดไปแทงตัวเอง และเขาก็ได้ล้มลง แฮร์รี่จึงได้รีบวิ่งออกไปจากที่นี่และกลับบ้าน เอาเสื้อผ้าชุดนี้ทิ้งทำลายหลักฐานและทำความสะอาดตัวจากนั้นก็เข้านอนและเช้าวันต่อมาก็ได้มีเสียงเคาะประตูนั่นก็คือเจ้าหน้าที่แฟรนตันนั่นเอง แฮร์รี่จึงได้เชิญเธอเข้ามาภายในบ้านก่อน แฟรนตันได้บอกว่าพวกเขาเจออาวุธที่ใช้ฆ่าเลนแล้ว ซึ่งอาวุธที่ใช้ฆ่าเลนมันมีรอยนิ้วมือของเลนเต็มไปหมด และดูเหมือนว่าอาวุธนี้จะเป็นของเลนเอง จึงมาถามแฮร์รี่ว่าแฮร์รี่เคยเห็นเลนนั้นถืออาวุธชิ้นนี้ไหมเขาเห็นวันที่เลนนั้นจะตาย ซึ่งเลนนั้นเอาไว้ป้องกันตัว มีกลุ่มเด็กวัยรุ่นรังแกเขาไม่หยุดหย่อน เขาจึงเอาไปป้องกันตัว แฟรนตันจึงได้บอกว่าเรามีปัญหาแล้ว เพราะอาวุธนั้นน่ะเป็นของเลน ซึ่งถ้าเลนถืออาวุธไปจะกลายเป็นว่าคนที่ฆ่าเลนจะอ้างในชั้นศาลได้ว่าพวกเขาแค่ป้องกันตัว ซึ่งถ้าเรื่องนี้ถึงศาลเมื่อไหร่แล้วก็มีโอกาสมากว่าพวกโนเอลนั้นจะรอดจากคดีนี้ทำให้ทางแฮร์รี่นั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก และเมื่อแฟรนตันเห็นดังนั้น เขาจึงบอกว่าขอกวนเวลาแฮร์รี่แค่นี้และเดินออกจากบ้านไป แฮร์รี่จึงได้นั่งอยู่ในบ้านและทบทวนกับตัวเองอยู่สักพักหนึ่ง และจากนั้นเขาก็คิดได้จึงได้เดินออกจากบ้านไปและไปที่บ้านของเลน ซึ่งเมื่อเขาไปที่ห้องของเลน เขาก็ได้เห็นสภาพที่มันแย่มาก มีเด็กวัยรุ่นมาพ่นสีภายในห้องของเขา และห้องของเขาก็มีคราบดำจากควันนั้นเต็มไปหมด ภายในบ้านก็ยังโดนพังเละ เมื่อแฮร์รี่เดินสำรวจบ้านของเลนไปเรื่อยๆ เขาก็ได้ไปส่องดูที่หน้าต่างและก็พบว่าข้างนอกนั้นมันมีท่ออุโมงค์ท่อหนึ่ง ซึ่งหน้าท่อนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นเต็มไปหมด และคนหนึ่งที่อยู่ที่นั่นด้วยนั่นก็คือโนเอล แก๊งนี้เป็นแก๊งของโนเอล เมื่อมีกลุ่มเด็กวัยรุ่นสองคนเดินเข้ามา พวกมันกลับกระทืบสองคนนี้แล้วก็ไล่ไป ส่วนตอนกลางคืนทางด้านแฮร์รี่จึงได้ไปดักรอที่ร้านเหล้า ร้านเหล้าที่เขานั้นไปประจำ เพื่อดักรอเด็กส่งยา จากนั้นเขาก็ได้เดินตามเด็กส่งยาไปไปที่บ้านหลังหนึ่ง และเขาก็ได้เคาะประตูพร้อมกับบอกว่าเขามาขอทำธุรกิจด้วยเด็กส่งยาจึงไปเรียกหัวหน้ามันมา ซึ่งหัวหน้ามันมีชื่อว่ามาร์กี้ มาร์กี้จึงได้เชิญแฮร์รี่น่ะเข้ามาภายในห้องก่อน และก็ได้ถามว่ามาทำอะไร ซึ่งแฮร์รี่ก็บอกว่าเขานั้นอยากได้ปืน เขาจะเอาปืนไปยิงนกพิราบ เพราะนกพิราบน่ะมันขี้สกปรกมาก มาร์กี้จึงได้พาแฮร์รี่เข้าไปข้างในก่อน ซึ่งข้างในทางมาร์กี้ก็ได้ผูกกัญชาเต็มไปหมด และยังมีหญิงสาวคนหนึ่งนอนซมอยู่ที่โซฟา เธอนั้นถูกฉีดยาเข้าเส้นเลือดโดยตรง ซึ่งตอนนี้อาการเธอนั้นแย่มากแฮร์รี่พยายามถามทั้งสองคนว่าไม่เอาเธอไปส่งโรงพยาบาลจะดีหรอ แต่ทางมาร์กี้ก็ได้เอาปืนชี้หน้าของแฮร์รี่และก็บอกว่า เธอน่ะไม่ใช่ธุระของนาย รีบเอาเงินมาและเอาปืนไปให้มันจบๆซะ แฮร์รี่จึงได้ชี้ให้อีกคนนึงหันไปอีกทาง และเขาก็ได้เอามีดปักไปที่แขนของชายคนนั้น จากนั้นก็จะหันไปยิงมากกี้ แต่มากกี้ก็ได้ลุกหลบไปก่อน ซึ่งมากกี้ก็ได้เอาปืนจ่อหน้าแฮร์รี่อยู่ แต่เมื่อเขาจะยิง ปืนมันกลับขัดลำกล้องทำให้เขานั้นยิงไม่ออก และตอนนี้แฮร์รี่เป็นฝ่ายคุมเกมแล้ว แฮร์รี่จึงได้หันไปยิงชายอีกคนหนึ่งก่อน และหันกลับมายิงมากกี้ ซึ่งเขาก็วิ่งหนีไปได้ทัน แต่ก็วิ่งหนีไปได้ไม่ไกล เขาได้ไปล้มลงที่สวนกัญชาของเขา แฮร์รี่จึงเล่าให้ฟังว่าเขาเคยเจอแผลแบบนี้ และไม่นานเดี๋ยวเขาก็คงตายแล้ว เพื่อนเขาคนหนึ่งในสนามรบเคยโดนแบบนี้ ซึ่งเขาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากมองเพื่อนตายคงประมาณ สิบ นาทีเพื่อนเขาก็ตายไป และนายก็คงตายแบบนั้นด้วย จากนั้นแฮร์รี่ก็บอกว่าเขาไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง พร้อมกับยิงชายคนนี้จนเสียชีวิตไป จากนั้นแฮร์รี่ก็ได้ไปพาเด็กสาวไปขึ้นรถ และก็ได้เผาทำลายที่นี่พร้อมกับขับรถไปที่หน้าโรงพยาบาล จากนั้นก็ทำให้แตรรถค้าง และก็ทิ้งเด็กสาวคนนี้ไว้ที่หน้าโรงพยาบาลเพื่อให้เธอนั้นได้รับการรักษาและแฮร์รี่ก็ได้หนีไป จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่เจ้าหน้าที่แฟรนตัน เขาได้โดนหัวหน้าเรียกเข้ามาคุยและก็บอกว่า คดีคนแก่ที่ถูกฆ่าตายน่ะ ตอนนี้คงต้องแขวนคดีเอาไว้ก่อน เพราะเรามีคดีสำคัญนั่นก็คือ การหยุดแก๊งจำหน่ายเฮโรอีนภายในแฟลต ซึ่งคดีนี้เป็นคดีที่สำคัญกว่าคดีของคนแก่ แม้ทางแฟรนตันนั้นจะไม่ยอมแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ จากนั้นแฟรนตันและฮิสคอกก็ถูกส่งมาทำคดีของการค้ายา ซึ่งคดีนี้มีการฆ่าพ่อค้ายาไปสองคน และคนที่ฆ่ากลับพาหญิงสาวคนนี้มาส่งโรงพยาบาล พวกเขานั้นคิดว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลย และเขาก็ต้องออกไปหาหลักฐานมามากกว่านี้ ส่วนทางด้านของแฮร์รี่ เขาก็ได้เอาเงินที่ขโมยมาจากพ่อค้ายาสองคนนี้ก่อนหน้า เอามาบริจาคให้กับโบสถ์ จากนั้นก็ได้มาดักรอภายในห้องของเลน เพื่อมาดูแก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้ว่าจะทำอะไรต่อไป พร้อมกับปืนที่เขานั้นได้มาเต็มกระเป๋า จากนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งมาจอดรถ ซึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าทอย ทอยได้เดินไปหาโนเอลเพื่อที่จะไปรับเงิน แต่โนเอลก็บอกว่าเงินน่ะมีเท่านี้ ซึ่งทอยก็บอกว่าเอามาให้เขาอีกซะ ไม่อย่างนั้นเขาจะเผาบ้านโนเอลเดี๋ยวนี้ และก็บอกว่าวันนี้จะยอมถอยไปก่อนหาเงินมาให้เขาให้ได้ จากนั้นทอยก็ได้เรียกเด็กแก๊งคนหนึ่งให้ขึ้นรถไปกับเขาด้วยต่อมาทอยได้จอดรถอยู่กับเด็กคนนี้ แต่แล้วอยู่ๆหัวของทอยก็ได้ระเบิด และคนที่ยิงนั่นก็คือแฮร์รี่ จากนั้นแฮร์รี่ก็ได้จับตัวเด็กคนนี้มาเพื่อเอามาสอบถามข้อมูล แฮร์รี่ได้เริ่มถามว่าพวกแกน่ะทำอะไรกับเลน แต่มันก็ไม่ยอมพูดอะไร แฮร์รี่จึงขู่ไปว่าจะยิงขาของมันทีละข้างจนมันนั้นเดินไม่ได้ และมันจึงบอกว่าเรื่องทั้งหมดน่ะมันบันทึกไว้ในวิดีโอในโทรศัพท์ และเมื่อแฮร์รี่ดูวิดีโอนั้นก็แสดงถึงภาพที่เลนนั้นโดนกลุ่มวัยรุ่นลุมฆ่า ทำให้แฮร์รี่นั้นโกรธแค้นมาก แต่เด็กคนนี้ก็บอกว่าเขาขอโทษแต่เขาไม่ได้เป็นคนแทง ซึ่งแฮร์รี่ก็ถามว่าใครเป็นคนแทง จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ทางโนเอลและคลาว เด็กแก๊งสองคนที่ตอนนี้พวกเขากำลังหลีหญิงอยู่ แต่แล้วเพื่อนของเขาคนที่โดนแฮร์รี่จับตัวไปก็ได้เดินเข้ามาจากความมืด ซึ่งเขาพยายามบอกให้โนเอลและคลาวน่ะรีบหนีไปซะเพราะมันมีปืน และบอกว่าอย่ายิงเขาเลย แต่คลาวก็ไม่ฟัง ยิงเพื่อนของเขาจนเสียชีวิต และแฮร์รี่จึงยิงสวนกลับมาโดนคลาวเต็มๆและเขาก็ได้ล้มลง จากนั้นแฮร์รี่ก็ค่อยๆเดินออกมา เมื่อทางโนเอลเห็นดังนั้นเขาจึงรีบวิ่งหนี แฮร์รี่ที่เดินตามเข้ามาจึงยิงคลาวซ้ำอีกนัดหนึ่งและพยายามวิ่งตามแฮร์รี่แต่ด้วยสังขารและโรคที่เขามีอยู่ เขาก็ได้เกิดล้มลงกลางทาง และเขาก็กำลังจะสลบ ภายในเวลานั้นเขาจึงตัดสินใจทิ้งปืนลงแม่น้ำและเขาก็ได้สลบไป แฮร์รี่ตื่นขึ้นมาอีกทีเขาก็อยู่ที่โรงพยาบาล เจ้าหน้าที่แฟรนตันและจ่าฮีช็อกจึงได้เข้ามาสอบสวนแฮร์รี่ว่าเขานั้นไปทำอะไรอยู่ที่นั่นและเขาเห็นอะไรบ้างไหม ซึ่งแฮร์รี่ก็ตอบว่าเขานั้นไม่รู้เรื่อง และตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังประชุมเรื่องที่จะจับแก๊งค้ายารายใหญ่ของเมืองนี้ แต่แฟรนตันกลับสงสัยว่าแฮร์รี่น่ะคงมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่นอน เขาพยายามไปบอกกับหัวหน้าและพยายามบอกเพื่อนร่วมงานว่า ตอนนี้น่ะ ทางแฮร์รี่คงไม่ใช่พยานแต่เป็นผู้ต้องสงสัย เพราะเธอได้กลิ่นดินปืนมาจากเสื้อโค้ทของทางแฮร์รี่ แต่หัวหน้ากลับบอกว่าภารกิจอื่นของเราน่ะสำคัญกว่านั้น ซึ่งเขาก็ไม่อนุมัติหมายค้นและหมายจับ พร้อมกับบอกให้แฟรนตันและฮีช็อกน่ะไปพักซะ เพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกหน่วยน่ะกำลังจะไปที่แฟลตเพื่อจับกลุ่มแก๊งค้ายา นั่นก็หมายความว่าแฟรนตันและฮีช็อกมาไม่ทันประชุม พวกเขาจึงโดนปลดออกจากภารกิจในครั้งนี้ เพราะว่าแก๊งนี้น่ะ คนที่มีชื่อว่าทอย ซึ่งเป็นคนที่นำเข้าเฮโรอีนขนาดใหญ่ของเมือง ตอนนี้มันได้ตายไปแล้วโดนฆ่าภายในรถของตัวเอง และลูกน้องของมันก่อนหน้านี้สองคนก็เพิ่งจะโดนฆ่าไป และลูกน้องล่าสุดอีกสองคนก็โดนฆ่าไปด้วย ทางตำรวจจึงได้ใช้โอกาสนี้เพื่อเข้าจับกุมพวกมัน โดยพวกเขาได้มาที่แฟลตแห่งหนึ่ง ซึ่งล่ำลือเรื่องการขายยาเสพติด จึงได้เกิดการปะทะกันขึ้นระหว่างแก๊งวัยรุ่นและตำรวจ ส่วนฝั่งแฮร์รี่ที่เขาฟื้นขึ้นมาจากโรงพยาบาล เขาก็ได้ปลดสายทั้งหมดที่ตัวเขาออก และเขาก็เดินออกไปจากโรงพยาบาลนี้ แฟรนตันจึงได้เดินเข้ามาหาฮีช็อกพร้อมกับขอโทษเขาเรื่องที่มาไม่ทันประชุม จึงได้โดนตัดออกจากภารกิจ ซึ่งฮีช็อกก็ได้สวนกลับไปว่า คุณคิดว่าชายแก่แบบนั้นจะฆ่าคนได้งั้นเหรอ แฟรนตันเธอจึงพูดต่อว่าเธอโทรไปที่โรงพยาบาล และโรงพยาบาลก็บอกว่าตอนนี้แฮร์รี่ได้ออกไปแล้ว ซึ่งแฟรนตันสงสัยว่าแฮร์รี่น่ะต้องไปฆ่าโนเอลแน่นอน ฮีช็อกเขาจึงบอกว่าแล้วยังไงล่ะ โนเอลน่ะมันเป็นคนเลว พ่อของมันก็เป็นคนเลว ซึ่งแฮร์รี่ถ้าไปฆ่ามันได้ก็ควรได้เหรียญกล้าหาญด้วยซ้ำ แต่แฟรนตันเธอก็บอกว่าทำแบบนั้นมันไม่ถูกต้องนะ ฮีช็อกจึงได้นั่งคิดสักพักหนึ่งแล้วก็บอกว่างั้นเราก็ไปกันเถอะ พวกเขาทั้งคู่ได้ขับรถเข้าไปใจกลางการปะทะกันระหว่างตำรวจและแก๊งวัยรุ่น จนพวกเขาทั้งคู่นั้นได้ขับรถชนและบาดเจ็บสาหัสอย่างหนัก โชคดีที่แฮร์รี่นั้นเข้ามาเจอ และก็ได้พาพวกเขาออกมาจากรถ จากนั้นก็ได้พาทั้งคู่ไปพักที่ร้านเหล้าที่ทางแฮร์รี่นั้นไปกินประจำ จากนั้นแฮร์รี่ก็ได้ขอให้ซิดน่ะโทรเรียกรถพยาบาลมา เมื่อซิดออกไปโทรศัพท์แฮร์รี่ที่ดูอาการทั้งแฟรนตันและฮีทช็อกอยู่ก็ได้บอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกแต่แฟรนตันก็ได้เห็นปืนที่เอวของทางแฮร์รี่เธอจึงได้รู้ได้ทันทีว่าคนที่ตายส่วนใหญ่ในแก๊งนี้นั่นก็เป็นฝีมือของแฮร์รี่นี่เองจึงได้ถามว่าเมื่อไหร่จะจบล่ะแฮร์รี่จึงบอกว่าเจ้าเด็กพวกนี้น่ะมันฆ่าเพื่อความสนุกแค่นั้นเองแฟรนตันจึงพูดว่าแล้วมันจะจบเมื่อไหร่ถ้าคุณฆ่าโนเอลซิสเจ้าของร้านนี้ก็ต้องตามฆ่าคุณเพราะซิสน่ะมีศักดิ์เป็นลุงของโนเอลเมื่อแฮร์รี่ได้ยินดังนั้นเขาจึงได้ถือปืนและเดินเข้าไปหาซิสและได้ถามว่าโนเอลนั้นอยู่ไหนจากนั้นโนเอลก็ได้เดินออกมาพร้อมกับเอาปืนจ่อหน้าของแฮร์รี่แต่ทางซิสก็ได้บอกให้โนเอลน่ะวางปืนลงเมื่อโนเอลวางปืนลงแล้วซิสก็บอกว่าโนเอลน่ะเป็นหลานของเขาเขายอมไม่ได้ที่จะทำให้แฮร์รี่น่ะยิงหลานตัวเองแต่แล้วอยู่ๆอาการของแฮร์รี่ก็ได้กำเริบและเขาก็ได้หมดแรงทำให้ซิสนั้นค่อยๆเดินเข้ามาและหยิบปืนออกจากมือแฮร์รี่จากนั้นซิสก็ได้ต่อยท้องแฮร์รี่ไปจนเขานั้นบาดเจ็บพร้อมกับให้โนเอลออกมาจัดการตำรวจสองคนข้างนอกและซิสก็ได้ด่าโนเอลไปว่าทำไมไม่ทำตามคำสั่งแบบนี้มันแย่เข้าไปใหญ่แล้วเอาแบบนี้ละกันจัดการทั้งสามคนที่นี่แล้วค่อยเอาไปทิ้งที่ข้างถนนถ้าเหมือนว่าพวกมันน่ะโดนจลาจลและก็ตายจากนั้นซิสก็ได้เดินเข้าไปหาฮีทช็อกและก็ปิดปากปิดจมูกเขาทำให้เขานั้นขาดอากาศและก็เสียชีวิตตายจากนั้นซิสก็ได้สั่งให้โนเอลน่ะจัดการแฟรนตันซะซึ่งโนเอลก็เข้ามาและบีบคอแฟรนตันและบอกว่าให้แฟรนตันน่ะมองหน้าเขาดิ้นทรมานเข้าไปและตายซะฝั่งแฮร์รี่ที่นอนดูสถานการณ์อยู่เขาก็ได้ยกขาขึ้นมาและเอาปืนออกมาจากขากางเกงจากนั้นก็ได้ยิงโนเอลเข้าที่คอจังๆและโนเอลก็เสียชีวิตลงซิสเห็นดังนั้นจึงได้ยิงเข้าไปที่แขนของทางแฮร์รี่และเดินเข้ามาเพื่อที่จะยิงแฮร์รี่ซ้ำแต่แล้วก็ได้เกิดเลเซอร์ขึ้นมาบนลำตัวของทางซิสนั่นก็เพราะว่าทางแฟรนตันน่ะแจ้งเจ้าหน้าที่ไปก่อนหน้านี้แล้วว่าให้พวกเขาน่ะมาที่นี่อย่างด่วนๆทำให้แฮร์รี่นั้นบอกกับซิสว่าเอาเลยสิยิงฉันเลยและทางซิสก็กำลังจะยิงแฮร์รี่แต่เขาก็โดนเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างนอกยิงจนเสียชีวิตไปซะก่อนทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้ผู้ที่รอดชีวิตมาได้มีเพียงแฟรนตันและทางแฮร์รี่จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพไปตัดภาพมาที่งานแถลงข่าวของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าการปราบปรามอาชญากรในครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดีและหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นอาชญากรในเมืองก็ลดลงมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่เจ้าหน้าที่ของเราคนหนึ่งก็เสียชีวิตภายในเหตุการณ์นี้ซึ่งเจ้าหน้าที่ฮีทช็อกก็ได้รับเหรียญกล้าหาญเช่นเดียวกันกับเจ้าหน้าที่แฟรนตันก็ได้รับเช่นกันจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ทางแฮร์รี่กำลังเดินอยู่ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเขาก็ไม่ได้โดนจับและไม่ได้โดนคุมตัวจากนั้นหนังก็ได้จบไปครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Harry Brown ในฝั่งของคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้ไปที่ เจ็ดจุดสอง คะแนน ส่วนฝั่ง Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนดูให้ไปที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสุดท้ายนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยหวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ